ก็มีการจับกุมยาเสพติดเช่นเดียวกันค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้มีการแถลงการจับกุมผู้ค้ายาเสพติด พร้อมของกลางยาบ้ากว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน เม็ด ในอำเภอป่าซาง ขยายผลพบผู้สั่งการกบดานในประเทศเพื่อนบ้าน ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน นายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีบุญยวัฒน์เกิดกล้ำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พันตำรวจเอกวีรชาติรัตตเจริญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าซาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แถลงข่าวการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ ที่ตำรวจชุดจับกุมยาเสพติดและปปส.ได้ร่วมกันจับกุมตัว นายโหน่งอายุ สี่สิบสอง ปี ชาวอำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน พร้อมของกลางยาบ้าจำนวนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน เม็ด
ก็สืบเนื่องจากทางชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้มีการขยายผลการจับกุมจากผู้ค้ารายย่อยนะครับจนทราบว่ามีการนำส่งยาบ้าที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอป่าซาง ซึ่งทางด้านของชุดสืบสวนได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบอย่างบ้านหลังดังกล่าว พบนายโหน่งพร้อมเพื่อนสาวเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้าน จึงได้แสดงตัวเข้าตรวจค้นภายในบ้าน ก็พบยาบ้าประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน เม็ดจากการตรวจสอบพบว่านายโหน่งเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพิ่งพ้นโทษเมื่อปีที่ผ่านมา โดยให้การว่าเป็นผู้รับจ้างทำหน้าที่ส่งและวางยาบ้าไว้ตามสถานที่ต่างๆ ตามที่นายทุนเจ้าของยาสั่งการ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการจับกุมตัวนายโหน่งพร้อมยาเสพติดและของกลางเพื่อขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ เพิ่งพ้นโทษมาก็ยัง